เรื่องเกี่ยวกับงูเหลือมครับเป็นที่ร้องเรียนของชาวบ้านที่ตำบลน้ำพีทองแสนขันอุตรดิตถ์ โดยเฉพาะชาวบ้านหนองหินหมู่หกตำบลน้ำพี ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมีคนไปตั้งเป็นฟาร์มเลี้ยงงูเป็นโกดังใหญ่เลยนะครับเป็นงูเหลือมงูหลามหลายพันตัว ชาวบ้านก็หวาดกลัวครับแล้วหวาดระแวง โดยเฉพาะมีกลิ่นสาบของงู แล้วก็หวั่นเกรงเรื่องความสกปรกของสถานที่เลี้ยง เกรงเรื่องกระทบกับแหล่งน้ำธรรมชาติที่ไหลผ่านพื้นที่ฟาร์มงู และตอนนี้เนี่ยมันก็มีงูเหลือมกับงูหลามขนาดใหญ่น้ำหนักตัวหนึ่งยี่สิบสามสิบกิโลกรัมนับพันพันตัว มานอนม้วนตัวในกรงลวดที่คับแคบวางท้อนทับกันซ้อนทับกันมากมาย ชาวบ้านก็หวั่นวิตกครับท่านผู้ชมครับ มีรายงานในทำนองว่ากลิ่นเนี่ยมันหนักจริงๆและชาวบ้านก็บอกว่าไม่รู้ว่าเข้ามาในพื้นที่ตั้งแต่เมื่อไหร่ ขณะที่องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำพีทองแสนขันซึ่งมีคุณดำเนินอินทะเลืองรุ่งเป็นนายกอบตบอกนะครับว่าอบตไม่สามารถควบคุมการก่อสร้างอาคารต่างๆแบบนี้
การขนย้ายงูซึ่งเป็นสัตว์สงวนตามพรบการตรวจโรคต่างๆนั้นนายกอบตบอกก็ไม่ทราบรายละเอียดนะคะเพราะว่าการขออนุญาตเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสำนักกรมอนุรักษ์ที่สิบเอ็ดจังหวัดพิษณุโลก คือไม่มีการกำกับดูแลในขั้นตอนเหล่านี้เพียงแต่มีหนังสือสำเนาอนุญาตในการทำการเลี้ยงงูเพื่อธุรกิจส่งออกแต่ไม่ได้มีการควบคุมปริมาณและก็วิธีการเลี้ยงรวมไปถึงการควบคุมการใช้สารเคมีในการฟอกหนังแล้วก็อีกหลายอย่างนะคะ
นั่นแหละฮะ
ซึ่งมันก็กลายเป็นปัญหาขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ลองฟังเสียงดูนะครับ
แต่ผมแปลกใจแล้วทำไมองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยไม่มีอำนาจไม่มีสิทธิ์ถึงขนาดนั้นแล้ว และทำไมหน่วยสิบเอ็ดถึงไม่ทำเองล่ะครับ และทำไมไม่มาชี้แจงกับชาวบ้านเองด้วย และตอนนี้นะผมก็แปลกใจอย่างหนึ่ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยสิบเอ็ดไม่ว่าจะเป็นเจ้าของเนี่ยผู้จัดการฟาร์มงูเนี่ยเขาจะมาทำแล้วทำไมไม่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 มาประชาคมกับชาวบ้านเลย
การที่จะให้สร้างหรือไม่สร้างมันเป็นมันไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของเราจะต้องไปห้ามเขาหรือว่าบังคับเขาได้เขาอธิบายให้ผมฟังว่าเพื่อเพาะพันธุ์ ขยายพันธุ์แต่ว่าผมมาดูในเรื่องของรายละเอียดที่เขาขออนุญาตจาก สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบเอ็ดเลี้ยงเลี้ยงเพื่อชำแหละหนังฟอกหนังอันนี้เนี่ยผมคิดว่าในส่วนส่วนตรงนี้เขาได้ปิดบังข้อมูลผม นะครับเรื่องการบำบัดน้ำเสียการอะไรต่างๆเหล่านี้รายละเอียดในโครงการก็ยังไม่มี
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูภาพนะฮะนี่อยู่ภายในโกดัง ก็เป็นฟาร์มงูนี่แหละ
ค่ะ
แล้วโกดังใหญ่ๆหลายโกดังเลยนะครับถ้าดูภาพจากภายนอกเก็บตอนนี้เนี่ยเก็บงูไว้จำนวนมาก ซึ่งเท่าที่เราตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น มีการขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมครับแต่ยังไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็มีการนำงูเข้ามาอยู่ในพื้นที่แล้วอย่างที่เห็นโอ้โห
นี่เยอะมาก
สุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะ
ค่ะ
นี่เฉพาะหนึ่งโกดังเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
แล้วในนั้นเนี่ยมีหลายโกดังอีกต่างหาก ดูฮะ จะเห็นภาพนะฮะ
เนี่ยเด็กเขาเปิดประตูเนี่ย
โอ้โห
อืม
นักข่าวของเราถามไปที่อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชคุณนิพนธ์โชติบาลถึงขั้นตอนวิธีการในการขออนุญาตทำฟาร์มงู เข้าใจว่าคงจะทำเอาหนังหรือยังไงเนี่ยน้องไบรท์
คือท่านอธิบดีบอกว่าทราบเรื่องนี้แล้วนะคะตอนนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบข้อมูลแต่เบื้องต้นทราบว่าฟาร์มแห่งนี้อยู่ในระหว่างการขออนุญาตจากกรมซึ่งก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนที่จะต้องตรวจสอบสำหรับงูเหลือมหรือว่างูหลามนั้นอธิบดีบอกว่าเป็นสัตว์ป่าแต่ว่าอยู่ในบัญชีที่สามารถเพาะเลี้ยงได้
อืม
คือลักษณะเหมือนจระเข้อะค่ะคือเลี้ยงได้แต่ต้องมาขออนุญาตจากกรมอุทยานโดยกรมจะมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูว่าฟาร์มหรือว่าสถานเพาะเลี้ยงนั้นมีความเหมาะสมและถูกต้องตามหลักการหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นที่ดินที่ใช้ในการก่อสร้างฟาร์มเป็นที่ดินแบบไหนมีโฉนดหรือเปล่าการก่อสร้างอาคารถูกต้องตามแบบแปลนต้องมีการขออนุญาตการก่อสร้างจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องมีการทำประชาพิจารณ์จากชาวบ้านในพื้นที่ว่ารับได้หรือเปล่าเพราะว่างูก็ถือเป็นสัตว์อันตรายเหมือนกันค่ะ
อืม
กรณีที่เกิดขึ้นอธิบดีนิพนธ์บอกว่าทุกอย่างดำเนินการตามขั้นตอนอยู่ที่ความเห็นของชาวบ้านที่ต่างกันฝ่ายที่เห็นด้วยก็อาจจะมองว่าเป็นการจ้างงานให้คนในพื้นที่ส่วนฝ่ายที่คัดค้านก็มองว่าถ้าฟาร์มไม่ได้มาตรฐานแล้วงูหลุดออกมาเดี๋ยวก็จะสร้างอันตรายให้กับคนในพื้นที่ได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นท่านบอกขอตรวจสอบทั้งหมดอย่างรอบด้านอีกครั้งว่าจะอนุญาตหรือไม่
โอ้โหใหญ่จริงๆ นะฮะฟาร์มงูเอาเพาะเลี้ยงได้นะฮะ
ค่ะเหมือนจระเข้แต่ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องนะคะ
อืม เมื่อวานนี้